ค่ะ
เราจะพูดคุยนะคะกับผู้บริหารนะคะคุณพรพิวรรณนิรมลเฉิดฉายค่ะกรรมการผู้จัดการจากบริษัท แอปพลาย ดีบี จำกัดมหาชนหรือว่า ADB ด้วยเพราะว่าเมื่อวานนะคะ
ค่ะ
ADB นะโอ้ก็เป็นข่าวลีดนะยืนอยู่ในหน้าทันหุ้น mai ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหน่อยว่าเอ๊ะทิศทางนะธุรกิจในช่วงนะครึ่งปีหลังนี้นะทางผู้บริหารมองเป็นอย่างไรนะคะแล้วต้นทุนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มีผลกับธุรกิจหรือไม่จะรับมืออย่างไรตอนนี้นะคะผู้บริหารนะคะอยู่ในซูมกับบอลแล้วก็พี่มนต์แล้วนะขออนุญาตต้อนรับทางผู้บริหารค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีได้ยินไหมคะได้ยินชัดไหมจ๊ะ
ชัดค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ ทางผู้บริหารได้ยินบอลกับพี่มนต์ชัดเจนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะโอเคค่ะอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า ADB เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เราก็เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดตั้งแต่ปี 2017 นะคะแล้วก็เป็นหุ้นน้องใหม่ใน
ค่ะ
mai มา 5-6 ปีแล้ว
อืม
นะคะธุรกิจหลักของเราเป็น compounder นะคะก็คือ เป็นผู้ที่ทำวัตถุดิบฉนวนหุ้มสายไฟเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆที่เอาไปทำฉนวนหุ้มสายไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรืออีกอันนึงก็คือไปทำสายน้ำเกลือซึ่งคนละอุตสาหกรรมนะคะแต่เราเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
raw mat ที่ทำได้ทั้ง2 sector
อืม
นะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็น compounder ที่ทำในส่วนของ ตัวฉนวนที่เป็น ที่ใช้ในอุปกรณ์รถยนต์อีกพวกแข็งๆทั้งหลาย
ค่ะ
นะคะจะออกคล้ายๆ
ค่ะ
PVC ละกัน
อืม
นะคะอีก
ค่ะ
industry หนึ่งก็คือจะเป็น กาวแล้วก็ซิลิโคนนั้นการยึดติดทั้งหลายซ่อมสร้างทั้งหลายของช่างที่ใช้ใน
กว่า 40 ปี
อุตสาหกรรมการก่อสร้าง
ที่เรา
นะคะ construction
เริ่มต้นสร้างสรรค์
ค่ะ
หรือในอุตสาหกรรมรองเท้าสิ่งทอ
อุตสาหกรรมเม็ดพลาสติก กาว ยาแนว
ต
อืม
จากจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งไป
่างๆในโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ
ยังอีกจุดหนึ่ง
ADB เราก็จะครอบคลุมไปถึงตรง product นั้นค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ฟังนะคะ
ทีนี้ทิศทางค่ะทิศทางธุรกิจในครึ่งปีหลังเลยค่ะมองแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละกลุ่ม BU ที่เราดำเนินธุรกิจอยู่
หลอมรวม พัฒนา ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
โอเค
ผนึกกำลังความสามารถขององค์กรและพันธมิตร
ก็อย่างที่เรียนนะคะผลประกอบการ ของ quarter หนึ่งที่ออกไปแล้วก็คงทำให้
ต่อยอดเป็น
ผู้ถือหุ้นหลายท่านก็คงจะรู้สึกว่ามันก็มีการติดลบในส่วนของขาดทุนอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เราได้ชี้แจงให้กับนักลงทุนได้ทราบว่าอันสืบเนื่องมาจากหลักๆเลยนะคะเนื่องจากเราเป็นอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
อันที่เกี่ยวข้องกับต้นทางคือเคมีภัณฑ์ก็คือน้ำมันอันเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอการปรับราคาของต้นทุนที่ค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
มาตั้งแต่ quarter ที่ 4 ยาวมาถึง quarter ที่
ค่ะ
1 นะคะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
by product ของน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นตัว raw mat หลักของเราก็มีการปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีการ short คือขาดแคลนด้วยนะคะของตัววัตถุดิบหลักนั้นปัญหานี้ทำให้เราต้องมีสภาวะรับต้นทุนแบกรับต้นทุนที่ค่อนข้างสูงใน2 quarter คือ4กับ1
ค่ะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเสียงหายไปหรือเปล่าคะ
ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะโอเคกลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยมีผลทำให้ใน quarter 4 quarter 1ของเราเนี่ยเราต้องแบกรับต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ใน quarter ที่2เรามาพูดถึงในปัจจุบันใน quarter ที่2เนี่ย
ค่ะ
ผลประกอบการที่ออกมาก็ยังค่อนข้างสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน quarter ที่1แต่ก็มีการปรับตัวในทางที่ดีขึ้น
อ่า
ในทิศทางที่เราพยายามแก้ไขนะคะแล้วก็ควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ก็จะทำให้ผลประกอบการใน Q2 เนี่ยเราได้เป็น break even ละนะคะฉะนั้นเรา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะค่อนข้างที่จะ neutral ใน quarter ที่2นะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวงบเรารองบ audit กันอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
ข่าวดีก็คือว่าเราน่าจะ break even แล้วนะคะในครึ่งปีแรก
อืม
อืม
อย่างที่เรียนว่าเราก็ได้ยินแต่ละสำนักบอกว่า
ค่ะ
quarter 3 quarter 4เป็น
ค่ะ
quarter ที่เผาจริงน่ากลัวที่สุด
อ่า
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เราก็จะเจอกับปัญหานอกจากต้นทุนของวัตถุดิบที่ต่อเนื่องมาแล้วเนี่ย ราคาวัตถุดิบเนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นแต่ไม่ได้เป็นนัยยะที่สูงมากแล้ว
อืม
ตัวที่มีปัจจัยใน quarter ที่3คือจะเป็นเรื่องของ FX แล้วก็อัตราดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะประดังเข้ามาสมทบทุนกับเวรกรรมที่มีใน quarter 1 2ฉะนั้น quarter 3 4เราก็ต้องรับมือค่ะยังไงก็ต้องสู้นะคะ
อืม
อืมค่ะค่ะ
ใน quarter ที่3ที่4เนี่ยด้วยความที่เราได้มีการปรับราคาซึ่งถ้าทุกคนที่อยู่ใน ผู้บริโภคแล้วกันใน end user
ค่ะ
จะรู้สึกว่าของมันเริ่มขึ้นใน quarter 2 quarter 3นี่ยิ่งชัดเลยว่าทุกคนบ่นกันหมดแต่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเราโดนมาแล้วตั้งแต่ปลายปี
อืม
ค่ะ
นะคะงั้นใน quarter ที่3นี้เองเราก็อาจจะทำให้ margin ที่เราบางมากใน quarter 1 quarter 4 quarter 2 quarter 3เนี่ยก็น่าจะเริ่มกลับมาปรับตัวให้สอดคล้องมากขึ้น เราก็คงจะต้องไปบริหารในเรื่องของ FX ซึ่งก็โชคดีว่าตอนนี้เรามีส่งออกที่เพิ่มมากขึ้น
จ้ะ อืม
ถึงแม้ว่าจะมี
ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณนำเข้ามากอยู่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
แต่เราก็จะมีการ ทำการป้องกันอัตราเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ อันเรื่อง FX น่าจะเป็นเรื่องที่ยังสามารถที่จะ
อืมค่ะ
control ได้นะคะ
ค่ะ
มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยซึ่งอันนี้ยอมรับเลยว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
อืม
นะคะส่วนใหญ่ เงินกู้ของ ADB จะเป็นเงินกู้ระยะสั้น ซึ่งเป็นการลงทุนในเรื่องของ raw material เป็นส่วนใหญ่ ในเรื่องของ SG&A เราควบคุมได้ดีมากมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ policy ของผู้ใหญ่ก็ออกมาแล้วฝ่ายบริหารรัดเข็มขัดเราตั้งแต่
ค่ะ
quarter 2เลยค่ะ
อืม
2 3 4นะคะไม่ปล่อยเลยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มีผลต่อการดำเนินงานเนี่ยเราทำเต็มที่อะไรที่ยังรีรอได้บ้างเราก็พยายามรัดเข็มขัดนะคะเท่าที่จำเป็น
ค่ะ
นั้น
อืมค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยพี่ค่อนข้างมั่นใจว่า quarter 3 quarter 4จาก break even แล้วเนี่ยเราจะทำกำไรได้
อืม
นะคะแต่จะทำกำไรได้ดีแค่ไหนเราก็ต้องมาดูว่ามันจะมีเวรกรรมอะไรมาทับถมเราอีกไหมนะคะแต่เท่าที่มีเราก็พยายามรับมือให้ดีที่สุดแล้วค่ะน้องบอล
อืมค่ะเอ๊ะอย่างนี้นอกจากการบริหารในส่วนของต้นทุนต่างๆแล้วเมื่อกี้พูดถึงการส่งออกนะคะเพื่อมาเร่งการส่งออกนี้เล่าหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นสินค้ากลุ่มไหนยังไงที่เราจะส่งออกแล้วไปเจาะกลุ่มลูกค้าตรงไหนยังไงบ้างคะ
อ่า
ก็ ในส่วนของส่งออกเราก็คงยังเป็นธุรกิจกาวกับ sealant นะคะซึ่งใน room ของประเทศที่เราส่งออกไปเนี่ยยังมีอีกค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับ domestic นะคะเมื่อเทียบกับการบริโภคภายในประเทศเพราะประเทศส่วนใหญ่ยังต้องมีการพัฒนายังต้องมีการซ่อมมีต้องสร้างมี after market รองรับอยู่นั้น product ของเราค่อนข้างตอบโจทย์ประเทศเหล่านี้นะคะเพียงแต่ว่าเราค่อนข้างจะระวังในเรื่องของนโยบายเงินตราต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงเพราะว่าพม่าก็โดนแล้วนะคะ
ค่ะ อ่า
อืม
ไม่ชำระฉะนั้นเราก็จะยังมีความเสี่ยงในเรื่องของเทอมของการให้สินเชื่อของลูกค้าหรือในเรื่องความน่าเชื่อถือหรือในเรื่องของนโยบายการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดสำหรับปีนี้ในการส่งออกที่เราต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ยัง
อ่า
ค่ะ
ไงก็ตามอย่างที่บอกตัวสินค้าเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของตลาด
เรา อืม
ประเทศเหล่านี้ค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะเราไม่ได้มีขายไปที่เมียนมาใช่ไหมคะ
มีนิดนึงค่ะเพียงแต่ว่าลูกค้าเราที่โชคดีว่าลูกค้าในเมียนมาเรามี account ในเมืองไทยด้วยเขามี business ในเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีการชำระด้วยเงินบาทได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเพียงแต่ว่าอัตราส่วนจะยังไม่เยอะมากในพอร์ตของพม่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะนอกจากการควบคุมต้นทุนการส่งออกแล้วการขายในประเทศเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะทางผู้บริหารมีแผนอย่างไรบ้างเอ่ย
ในส่วนของในประเทศด้วยหลักๆ ADB เราขายผ่าน เอเจนซี่ใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะ distributor ใหญ่ๆมันลักษณะของการร่วมมือช่วงหลังเนี่ยที่ผ่านมาเราจะไม่ใช่เป็นแค่คู่ค้าเราจะเหมือนเป็น partner กันละในเรื่องของการวิจัยพัฒนา Product ที่ตอบโจทย์เขาหรือในเรื่องของการที่อาจจะมีการขยับขึ้นมาเป็น partner ที่มากกว่าการเป็นคู่ค้าไหมก็มีการพูดคุยกันอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม distributor ใหญ่ๆในเมืองไทยถ้าพูดถึงตลาดฮาร์ดแวร์ หรือตลาดที่ส่งสินค้าเกี่ยวกับพวกเครื่องมือช่างอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ ค่ะ
สินค้าที่เราคุยกับทาง distributor ได้อยู่โดยตลอดนะคะส่วน PVC ส่วนใหญ่เราส่งตรงกับทางโรงงานอยู่แล้วนั้นก็ตรงนี้ไม่ค่อยมีประเด็นในเรื่องของ
ค่ะ
demand ความต้องการของตลาดมากนักค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เรามีแผนหรือว่ากลยุทธ์ในการขายยังไงบ้างคะสำหรับพวกPVC พวกคอมพาวด์เราจะไปเจาะกลุ่มไหนยังไงบ้างตอนนี้แต่ละกลุ่มมันมีอัตราการเติบโตหรือไม่อย่างไรคะ
โอเคค่ะในส่วนของสายไฟนะคะธุรกิจสายไฟเนี่ยเราลูกค้าหลักๆก็คือเกือบทุกโรงงานที่ผลิตสายไฟในเมืองไทยสามารถที่จะเป็นลูกค้า ADB ได้หมดแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตัวสายไฟเนี่ยขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักๆเลยค่ะการลงทุนพื้นฐานของประเทศที่ต้องใช้นะคะก็จะเห็นว่าการ
ค่ะ ค่ะ
สายไฟลงดินสายไฟข้างบนหรือสายไฟฟ้าที่ในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าหรือการสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ถ้ามีการใช้เยอะประเทศมีการลงทุนในพวกนี้เราก็จะได้อานิสงส์ด้วยนะคะเพราะว่าไม่ว่าใครได้โปรเจกต์ใดก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องเป็นผู้ผลิตในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ไฟนะคะอันที่
อืม
ค่ะ
สองคือในเรื่องของ medical hub ซึ่งเรามีส่วนของตัว medical ที่ร่วมทุนกับทางญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้โดยสถิติตัวเลขของตัว
ค่ะ
product ที่เป็น medical เนี่ยมันสูงขึ้นมาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วเราก็มีการลงทุนในเครื่องจักรเต็มในส่วนของโรงงานครบหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนของปีนี้ที่ลงทุนไป3เครื่องเนี่ยคาดว่าจะ operate ได้ในเดือนสิงหาถึงกันยาตอนนี้
อืม
ค่ะ
อยู่ในระหว่างติดตั้งเครื่องแล้วก็ test run นะคะ
ค่ะ
งั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสายที่ดีในเรื่องของการ ไปในทิศทางของทั้งสายไฟแล้วก็ medical ค่ะ
อืม
ค่ะอืมค่ะในภาวะแบบนี้นะคะในส่วนของเงินเฟ้อเยอะๆเศรษฐกิจแบบนี้นี่เรายังมองหาการลงทุนใหม่ๆหรือว่ามีแผนที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือไม่คะ
โอ้เป็นคำถามที่ ทุกคนคงอยากทราบเนาะก็คือในส่วนของการลงทุนต้องพูดอย่างนี้ค่ะเรามี2 objective ในการลงทุน
ค่ะ
แนวทางของบริษัทคือพัฒนาแล้วก็ develop ในส่วนของ basic foundation ของ product เรา ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น medical นะคะตรงนี้เนี่ยเรามีการลงทุนที่ชัดเจนใน direction ที่ชัดเจนว่าเราจะไป ร่วมทุนกับใคร
ค่ะ
แล้วก็ทำในตลาดไหน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพอร์ตของสายไฟกับ medical เนี่ยน่าจะโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ใน portfolio ของบริษัท
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของกาวกับซิลิโคน
ค่ะ
sealant นะคะซึ่งตอนนี้เราก็มอง direction ในส่วนของการขยายตลาดต่างประเทศ เช่นอาจจะไปลงทุนในประเทศเวียดนามเลยในลักษณะของการจะไปเปิดบริษัทลูกก็ตาม
ค่ะ
หรือการจะไปร่วมทุน ซึ่งก็ยังเป็นอยู่ในระหว่าง study หา opportunity ตรงนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถือว่าเรา on process แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของการขยายตัวของ2 product เนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่า เราทำด้วยตัวของเราเอง ในขณะเดียวกันเราก็รอ
ค่ะ
partner ที่เหมาะสม
อืม
ที่เราสามารถจะเติบโตไปด้วยกันกับเขานะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น direction ที่ชัดเจนของบริษัทในการที่จะโตในสายธุรกิจเดิม ทีนี้มาถามว่าแล้วถ้าเติบโตในสายธุรกิจเดิมแล้วเรามีการคือมี cash flow ที่ดีหรือมีโปรเจกต์ที่อย่างอื่นที่ดีเข้ามาเนี่ย
อืม
เราก็พิจารณาอยู่นะคะที่จะแตกลายออกไปที่เราสนใจในบอร์ดบริหารก็คือในเรื่องของ
ค่ะค่ะ
bio
อืม
นะคะ bio ซึ่งตอนนี้เรามีบริษัทลูกแล้ว
ค่ะ
bio นี้เราคงเน้นproduct ต่อเนื่องทั้ง compound ทั้งกาวที่เป็นสาย bio
อืม
ค่ะ
นะคะหมายถึงต้นทางวัตถุดิบเป็นตัว bio ละนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาการนำ
ค่ะ
trading การนำเข้ามา แล้วก็การคุยกับลูกค้า ให้มัน matching กันอยู่นะคะก็ยังดำเนินเรื่องต่อไปอยู่
อืม
ส่วนอื่นๆก็น่าจะเป็นในธุรกิจของ healthcare product
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ที่เราค่อนข้างสนใจแล้วก็
ค่ะ
มีการพูดคุยกันอยู่ อันนี้ก็คือจะแตกต่างออกไปจากธุรกิจเดิมของบริษัทแล้วนะคะว่าที่เรากำลังสนใจแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆในการลงทุนค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะทำไมเราถึงสนใจ healthcare คะมันแตกต่างจากธุรกิจเดิมของเราจริงๆนะคือแบบแตกลายไปเลยอะค่ะ
คือด้วยความที่เราคงมองในสองส่วนนะคะในการพิจารณาเลือกลงทุนเนี่ยส่วนนี้คือ
ค่ะค่ะ
เทรนด์ของอุตสาหกรรมหรือเทรนด์ของโลกมันไปทางไหน อย่างตัว bio เนี่ยเราเน้นในเรื่องของโลกร้อน
อืม
เราแคร์ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในอีก 5-10 ปีข้างหน้ามันหนีไม่พ้นที่เราต้องลดปริมาณการใช้เคมีหรือว่าพลาสติกหรือ PVC ลงงั้นตัวที่มาทดแทนก็น่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
bio ที่ย่อยสลาย
อืม
ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องในอนาคตที่มันไม่ไกลตัวเกินไปละที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
มาถึงงั้นเราก็เริ่มที่จะลงทุนในส่วนนี้นะคะ ส่วน healthcare product นี่ค่อนข้างกว้างมาก
อืม
อืม
กินความถึงในเรื่องของ equipment กินความไปถึงเรื่องของ
ค่ะ
ที่ใช้ภายนอกหรือแม้กระทั่งวิตามินต่างๆที่เรารับประทานกันอยู่เกี่ยวกับสุขภาพให้ดีงั้นสองเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ที่มันใกล้ตัวเราแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับว่าณจุดหนึ่งเราต้องดูแลตัวเองดูแลโลกด้วยเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันเป็นสองส่วนที่เราให้ความสนใจมากแล้วก็ประกอบกับเราอาจจะมี สายสัมพันธ์มี connection มีความเป็นไปได้ที่จะ พูดคุยกับคนที่อยู่ใน business นี้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างจะให้ความสนใจกับการลงทุนใน2 ประเภทนี้ค่ะ
อืม
อืมค่ะแล้วในส่วนของการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นไปได้สมมติว่าเราลงทุนนะมันจะช่วยทำให้ ADB ของเราเนี่ยเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนเพิ่มขึ้นทั้งยอดขายไหม Margin ไหมหรือว่าเราจะตั้ง position ของเราไว้ยังไงบ้างคะ
คือถ้าเรามองว่าในปัจจุบันนะคะถ้าคนมองภาพ ADB ที่ผ่านมาด้วยอุตสาหกรรมด้วยตัว Product ของเราแล้วเนี่ย พี่คิดว่าเราจัดสถานะ status เราเป็นหุ้นยั่งยืนและหุ้น Dividend นะคะซึ่งไม่ได้มี High Growth มากแล้วก็ไม่ได้มี ตัว GP ที่สูงหรือน่าสนใจมากที่จะเป็นหุ้นที่มี High Growth ของ GP มากนะคะ
ค่ะ
งั้นเรา position เดิมเราเป็นหุ้น dividend กับหุ้นยั่งยืน
ค่ะ
นะคะทีนี้หุ้นยั่งยืนกับ dividend ที่มีอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราต่อยอดด้วยสิ่งที่ ถูกต้องนะคะสิ่งที่นำมาซึ่ง high margin ได้เนี่ยพี่คิดว่าโดยภาพรวมของ ADB ก็จะเป็นหุ้นยั่งยืนที่น่าสนใจ สำหรับนักลงทุนทุกประเภทได้เลยที่ไม่ใช่เฉพาะ
อืม ค่ะ
dividend investor เท่านั้น ค่ะอันนี้ก็
อืม
เลยมองว่าเราน่าจะมาใน direction แบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก ADB มากขึ้นค่ะ
ก็อยากให้ติดตามดูเราต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเราเป็นหุ้นที่ position นะตอนนี้ถือว่าเป็นหุ้น dividend ละกันแล้วก็เป็นหุ้นที่ยั่งยืนเราได้ THSI มาปีแรกคือปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็เราก็คงพยายามที่จะยืนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะงั้นสำหรับนักลงทุนที่คืออันนี้คงฝากถึงนักลงทุนทั่วๆไปด้วยนะคะว่าตอนนี้ช่วงครึ่งปีหลังการลงทุนในหุ้นค่อนข้างจะยากลำบากกันนิดนึง
ค่ะ
จะใจร้อนเอาแบบเอารวดเร็วน่าจะไม่ใช่เวลาหรือ
ใช่ค่ะ
timing แล้วนะคะก็พยายาม
ค่ะ
ดูลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีจริงๆอยู่กันยาวๆได้นะคะมีเงินเย็นๆใจร่มๆหาจังหวะเข้าที่ดีแล้วเราก็จะโตไปด้วยกันค่ะคือก็ยังไงก็ยังอยากโตไปกับนักลงทุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการร่วมพูดคุยนะคะกับบอลแล้วก็พี่มนต์ในรายการตะลุมบอลmaiในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะพี่ปอนสวัสดีค่ะ
ค่ะ